มาครับตัวที่สาม <laughs> โดนโดนง่ายโดนได้มากครับตัวนี้ ยังไม่ทันอะไรเลย ปล่อยมันครับใจเย็นๆเอาจนมันหมดแรงของมันไป ไม่ต้องไปรีบมันครับ ค่อยๆ ตัวที่สามมาแล้วครับ คีบมันนะจ๊ะ ตัวที่สามครับผมกระสูบ ดูใส่ <laughs> ลดลงมาเรื่อยๆ <laughs> ตอนนี้ได้มาแบบ กำลังไม่ทัน จะคุยโม้เรื่องตัวที่สองตัวที่สามมาครับ ตัวที่สามครับกระสูบเขื่อนแม่งัดอีกแล้ว <laughs> โอเคครับผมเยี่ยมครับ